สองข้างทางถนนสายห้วยยอดบ้านโพ ในพื้นที่ตำบลปากแจ่มอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง จะมีร้านค้าชุมชนซึ่งเป็นเพิงไม้ขนาดเล็ก ที่ชาวบ้านจะนำผลไม้หลากหลายชนิด ออกมาวางจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยว และผู้ที่สัญจรผ่านได้เลือกซื้อกันในราคาย่อมเยา โดยเฉพาะทุเรียนบ้าน หรือทุเรียนสายพันธุ์พื้นเมืองภาคใต้ จะได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว ลงมาเลือกซื้อรับประทานกันเป็นจำนวนมาก
อย่างสับปะรดเนี่ย ลูกใหญ่ ซึ่งส่วนใหญ่ในกรุงเทพเนี่ยลูกเล็กทั้งนั้นเลย เล็กกระติ๊ดเดียวก็มี แต่มาเจอลูกที่นี่ลูกใหญ่ แล้วก็ทะเล ทุเรียน เห็นว่า สดจากต้น ก็เลยอยากมาสัมผัสของจริงครับ
เจ้าของเพิงแผงขายผลไม้บอกว่า จุดเด่นของทุเรียนบ้าน และผลไม้หลากหลายชนิดในตำบลปากแจ่มนั้นคือ จะเป็นผลไม้ปลอดสารพิษ แทบจะไม่มีการใช้สารเคมีในการผลิต และที่สำคัญมีรสชาติหวานอร่อย เนื่องจากได้รับแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์จากเทือกเขาบรรทัด
ลูกสองลูกก็เก็บมาคือมาขายได้ทุกเวลาเลยลงจากสวนไปกรีดยางมามีทุเรียนมาก็ได้สองลูกได้ซื้อกับข้าว คือคนนี้นะ วันก่อนว่าเงียบแล้วว่าจะหยุดแล้วน้องก็พอดีน้องเขยก็เป็นผู้ใหญ่บอกว่าช่วยชาวบ้านไว้ก่อนรับไว้กัน แล้วก็พี่ถ้าว่าไม่หมด พี่ก็เคยคิดนะว่าจะใส่ท้ายรถเราไปขายในเมืองแต่ว่าตอนไม่เคยเหลือสักวันหนึ่ง
แม้ชาวบ้านในตำบลปากแจ่มส่วนใหญ่ จะยังคงประกอบอาชีพทำสวนยาง แต่เกือบทุกครัวเรือนก็ได้ปรับเปลี่ยนการปลูกพืช โดยหันมาปลูกผลไม้แซมในสวนยาง และบริเวณโดยรอบบ้านมากขึ้นทำให้มีรายได้เสริม ช่วยสร้างความมั่นคงทั้งในเรื่องอาหารและช่องทางสร้างรายได้ เทียนอยู่นี้ก็คือร้านจำหน่ายผลไม้ในพื้นที่ตำบลปากแจ่มอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งผลิตผลไม้ชั้นดี โดยเฉพาะทุเรียนพื้นบ้านเงาะพื้นบ้านที่ชาวบ้านปลูกกันบ้านละต้น2ต้นแล้วนำมาจำหน่ายที่สำคัญที่นี่นะครับเป็นการผลิตโดยปลอดสารพิษ เป็นอาหารที่มีคุณภาพของชุมชนครับ ต้นทุเรียนบ้านขนาดใหญ่ อายุหลายสิบปีราว 20 ต้น ในสวนของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลปากแจ่ม ซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณตากำลังออกลูกเต็มลำต้น โดยทุเรียนบ้านเหล่านี้ เจ้าของสวนแทบจะไม่ต้องดูแลให้น้ำให้ปุ๋ยแต่อย่างใด แต่กลับสร้างรายได้อย่างงามปีละนับแสนบาท
มันเป็นปานพื้นบ้านแต่ว่ามันไม่ค่อยมีโรคอะไม่มีโรคนอกจากว่าถ้าฝนตกมากก็ตกจุกๆนะมันจะมีตัวหนอนตัวแมงมาใจตอนที่ว่ามันเป็นลูกกัน ซึ่งมันไม่ผลผลิตมันไม่ค่อยได้แต่ไร ซึ่งปีนี้มันเป็น แรงมากซึ่งตัวแมงมันไม่ค่อยมีมันก็เลยได้ผลผลิตมาก
ผลไม้หลากหลายชนิด ซึ่งเริ่มออกสู่ตลาดต่อเนื่องเกือบตลอดทั้งปีทำให้ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต้องวางแผนให้ความช่วยเหลือเพื่อป้องกันราคาตกต่ำ โดยล่าสุดเตรียมส่งเสริมการตลาดด้วยการจัดเทศกาลผลไม้ตำบลปากแจ่มเพื่อให้ผู้บริโภคในตัวเมือง ได้มาเลือกซื้อผลไม้จากชาวบ้าน ซึ่งเป็นผู้ผลิตโดยตรง
เราให้ผู้บริโภคเข้ามาในพื้นที่โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง ให้ผู้บริโภคเข้ามาซื้อในพื้นที่เลยนะเราก็เลยคิดว่า ประมาณเดือนกันยานะสิงหากันยาเดี๋ยวเราดูผลผลิตของเงาะกับลองกองก่อน ว่าจะได้ตัดช่วงไหนเราก็จะจัดเทศกาลผลไม้
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านในตำบลปากแจ่มได้ร่วมกันปกป้องพื้นที่ให้รอดพ้นจากการสัมปทานเหมืองหิน ระบบนิเวศจึงมีความอุดมสมบูรณ์ มีภูเขา มีผืนป่าต้นน้ำ และสภาพอากาศที่เหมาะสม ผลผลิตผลไม้ของตำบลปากแจ่มจึงมีคุณภาพดีรสชาติอร่อยเป็นที่ต้องการของตลาด ส่งผลให้ตำบลปากแจ่มแม้จะเป็นตำบลเล็กๆ แต่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นเมืองผลไม้ของจังหวัดตรัง สนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน